อ่ะแบบนี้ครับ
พ่อแม่แม่กลับกล้องแม่ดูพ่อบัดดีเลย
ครับ โอ้ยถอดมอเตอร์ฝนมาแล้ว
โหโดนฝนไปเม็ดหนึ่ง
โอ้ยทายบ่ได้ละละ
หาที่ร่มๆก่อนไหม
พ่อปิดก่อนนะ
มาได้
ฮะ
ไม่มา
ตกเลยเด้นี่นะ
ตกใส่หัวบานเราอีก การเราทำคลิปด้วยนะ
หืม
ทำคลิปแล้ว ลงคลิปหนึ่ง แสนไหนเลย การเกือบล้านไหนเลย ได้900
พ่ออันไหนที่ว่าพ่อแกะออกง่ายๆ
การ
แกะปั๊มน้ำเด้อจ้า
เราทำคลิปไปแล้วคลิป
อืม
น้องเบิร์ด เราทำคลิปไปหนึ่งได้99ไลค์
อืม
เกือบแสนไลค์นะการ
ตกแล้ว
เกือบแสนไลค์นะ99ไลค์
อ่ะ
เกือบแสนไลค์แล้วกัน ใช่ไหม เกือบแสน9ไลค์แล้วกัน จะได้เพชร จะได้โล่ทอง
เดี๋ยวเราไปเอาโทรศัพท์ก่อน
โหยนี่เปียกกันเนี่ย อาการถ่ายคลิปอยู่ไหม โอ้โห โดนฝนเลยเม็ดเดียว
มาแล้ว
มานั่งที่มั่ง ลืมหวัดนี้เลย
ไปนั่งที่ลุงหมายนั่งสวัสดี นั่งลง สวัสดีครับ <laughs> บ่าวกัดนะจ้า
เหลือประการ
เออ เอาวันนี้ดูลุงหมายแกะอะไรเอากัดภาค
แกะ
อ่ะคุย แกะปั๊มน้ำ
ทองแดง แกะน้ำของทองแดงครับ
แกะทองแดง
น้ำทองแดงไม่ใช่เหรอ
อืม ลุงหมายแกะทองแดงอยู่
แต่แล้ว แต่แตะยะ ไม่กลัวแตกเลย
โอ้ย
ถ้างานไม่กลัวแตกเลย แต่โป๊ะจะหาเยอะเลยใช่ไหมอาการ
ไม่เสียหายแกะให้มันแตกก็แหละ
เฮ้ยทองแดงขาดทำไง
ไม่เป็นไรก็เก็บใส่ถุง
หายได้เป็นน้าได้เลย ทองแดงเป็น100เองใช่ไหมกัน200แล้วที่เป็นก๊อกน้ำอ่ะ200เอาไปทำรถอ่ะเรียบร้อย แสนล้านได้เลย โอ้ย
เปียกแล้วพ่อ
โดนเต็มเลย
3 ก่อน
มีของมาเพียบเลย แกะทองแดงก่อน แกะทองแดงเรียบร้อย ทองแดงพังแง่แง่ใช่ไหม
ของมันใช้ไม่ได้แล้วก็มาแกะทองแดงจ้า เราซื้อเป็นเหล็กมาแล้วก็มาแกะเป็นทองแดง
อันไหนไม่มีทองแดงไม่เอาเลยขายต่อ
ได้เพิ่มกันอีกจ้า
เพิ่มเป็น หลายราคาอยู่นะ
เปียกแล้วนะจ๊ะ
เดี๋ยว
ฝนตกแล้วจ้า
ใครถือกล้องนะ
หาร่มก่อน
โอ้ย กล้องเปียกพอเลย โอ้ย <laughs> มาเดี๋ยวถือ
เอาครับถือเอา ร่ม
เดี๋ยวถือไม่รู้
นั่งลง เออ
เอาหัวกัน กันไม่นั่งแล้วเหรอ ฮะ
เปียก
โอ้ย กัน ปิวช่วยจับดิ โอ้ย ดมแนนจมปิวไปนู่นแน่นอน มากันจับได้ จับสองมืออย่างเดียว ห้ามจับมือเดียว นมปิว
เดี๋ยวประกันไปใกล้ๆจ้าลุงหมายแกะทองแดงจ้า ยังไม่ได้เป็นทองแดงเลย
เจออันเล็กๆแบบ
วันนี้ได้ของมาเยอะจ้าอยู่บนรถ แต่ต้องแกะก่อนของก็เยอะอยู่จ้า
เห็นในเว็บๆคือมา
วันนี้ขึ้นไม่ทันแล้วต้องพรุ่งนี้ขึ้นของนะคะ ได้ของหลายอยู่จ้า
ใครดูไม่ทันน่าดูคลิปซ้ายมือได้เลย
น่ะ
หน้าฝ่ามือก็เปล่าไม่รู้ ใช่ไหมกัน กล้องไม่ได้เปียก คนถือว่าวเปียกแทน
คนถือกล้องไม่ใช่ถือว่าว
ถือนี่ถือร่มเปียกแทน มันมีรูด้วย
ร่มใหญ่ ใหญ่
อันใหญ่ดิ
ฝนตก
เดี๋ยวทำอันเดียวก่อน โอ้ยเจ็บมือดูดิมือแดงดิ
แล้วว่าการจับได้
เห็นอะไรแวบๆไหม การเห็นอะไรแวบๆไหม
เห็นได้
นั่นน่ะ ไม้นั่นน่ะ ไม้แฝนว่า
เอาแล้วนะครับ
โอ้ ฟันทีเดียว มือขาดเป็นมือคนมือขาดไหม ขาดโจ๊ะแน่ เป็นมือคนคิดดูดิใช่ไหม
ต้องคนเก่งดีแล้วจ้าจังเฮ็ดได้ เด็กน้อยเบิ่งหามเลียนแบบเด้อ
ทองแดงไม่ใช่ด้วย
อืม
ใจมันแข็งมากใช่ทั้งล่าง การเรามีคลิปด้วยนะที่กาบอก คลิปมีสั่ง เรามีคลิปไปแล้วการเกือบแสนได้แล้ว
อืม
คลิปเบิร์ดเบิร์ด channel ใช่ไหม คลิปเบิร์ดเรา การเรามีคลิปแล้วชื่อเบิร์ดเบิร์ด
อืม
channel
นะ เปิดแต่แนวฮะ
ทำคลิปเกือบ ประมาณ99ไลค์แล้ว99ไลค์แล้ว การ99ไลค์แล้วเกือบหมื่นไลค์แล้ว การเราได้ล้อทองเดี๋ยวฝากบ้านตะการก่อน เดี๋ยวให้คนดูเอาการตั้งคลิปไปอ่ะ การตั้งคลิปไปอ่ะเดี๋ยว
ยายการกับลุงหมาย
ฝากว่าเดี๋ยวฝากคลิปอาการก่อน มาโชว์ คลิปของอาการแบบลุงหมาย
ฝนตกมากแล้วกัดไปบอกหวัดดีแล้วฝนตกแล้วครับ ไปใกล้ใกล้ๆลุงหมายเนาะกับลุงหมายฝนตกครับแค่นี้ก่อนนะครับ
จบครับจบแล้วถึงแล้ว
จ้าจ้าฝนตกแรงจ้า
โอ้ยดับ